ตอนนี้เราอยู่กันที่ วัดโสธรนะคะ จังหวัดฉะเชิงเทรา ค่ะ วันนี้มานมัสการนะคะไหว้ ขอพร องค์หลวงพ่อโสธรนะคะ ซึ่ง ศาลาฝั่งนี้จะเป็น โบสถ์ต้องใช้ว่าเรียกว่าโบสถ์โบสถ์ฝั่งนี้จะเป็นโบสถ์ใหม่นะคะ ซึ่งโบสถ์เก่าจะอยู่ฝั่งนู้นเมื่อกี้เราไปกันมาค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าพอเราเข้าประตูโบสถ์มานะคะ จะ ประดิษฐานองค์หลวงพ่อโสธรทั้ง4ทิศ นะคะ เมื่อกี้เราเข้าประตูนู้นมา นี่เราเข้าประตูนี้ ก็จะมีเดี๋ยวให้ดูมุมกว้างๆ เห็นไหมคะ ร่มเย็นค่ะ สวยมาก อ๋อเฉพาะบานประตู บานประตู บานประตูสวยมากๆนะคะ เป็นศิลปะ กรรมที่สวยมากๆคนเยอะค่ะวันนี้ ตอนนี้ป้าแขก มานี่ก็ประมาณ ตอนนี้4 โมงเย็นพอดี ทันนะคะก็ รู้สึกว่าจะปิดประมาณ4 โมงเย็น นี่ค่ะ สวยงามค่ะสวยงามมากๆ4ทิศนะคะจะมีทั้ง4ทิศ ร้อน โคมไฟระย้านะคะ ต้องบอกเลยว่าสวย สวยค่ะ ค่ะ เมื่อกี้ไหว้ขอพรเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอให้โลกปลอดภัยนะคะ ขอให้เชื้อโรคไปจากเราไวๆ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกัน อันนี้ก็จะเป็น ที่ที่ พี่ๆน้องๆมาแก้บนนะคะ ก็จะนำ ไข่ต้มแน่นอนอยู่แล้ว ไข่ต้ม นะคะ มา แก้บน นะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเยอะมาก มีทั้งเอากลับและไม่เอากลับนะคะ ตรงนู้นนะคะ เยอะค่ะ เยอะมาก ไปค่ะ ด้านนอกนะคะ ก็จะมีตักบาตร ข้าวสารนะคะ เด็กๆก็จะตักบาตรข้าวสารกันนะคะ ตาตาก็จะตักบาตรอธิษฐานนะคะ ตักบาตรข้าวสารนะลูก อุ๊ยไม่ตักกลับลูก ไม่ตักกลับ <laughs> ตักแล้วตักเลยลูกไม่ตักกลับ ค่ะ เก่งมากค่ะ เทให้หมดเลยนะคะลูก ไม่ต้องให้เหลือนะคะ
เอาไปที่เขาใหม่เนี่ย ที่หมดเลยอ่ะอาจจะอธิษฐาน
โอเค
นี่นะคะป้าแขกตักบาตรค่ะ
ค่ะ
ป้าแขกก็จะตักบาตรแล้วนะคะ
ไปค่ะ ไปตักบาตรกัน
นี่ป้าแขกตักวันอาทิตย์ นี่วันจันทร์ วันอังคารค่ะ วันพุธค่ะ วันพฤหัสนะคะ วันศุกร์ค่ะ
แล้วก็วัน
วัน เสาร์นะคะ
เสาร์ค่ะ
เทหมดเลย เย้ป้าแขกทำบุญเสร็จแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ เอาไปเก็บกันนะคะ เอาไปเก็บก่อน ไปค่ะ ไปเอารองเท้ากัน
หากชอบคลิปที่ป้าแขกทำอย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ แล้วที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ